สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราอยู่กันในหัวข้อของทำไมนะคะต้องเลือกเรียนครุศาสตร์มวลหรือว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทราภรณ์ อุตตะระนาคนะคะ ชื่อเล่นชื่อพัดค่ะ อยู่โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษานะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ก็สำหรับ เหตุผลใช่ไหมคะว่าทำไมถึงต้องเลือกเรียนครุศาสตร์มวลนะคะ คือพอพูดถึงแบบครุศาสตร์มวลทุกคนจะรู้สึกว่ามันใหม่ใช่ไหมคะ แต่สำหรับตัวหนูหนูมีความเชื่อมั่นในหลักสูตรในความเป็นมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มากๆว่า คือที่ผ่านมาเขาเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตนิสิตที่ได้คุณภาพ แล้วก็มีศักยภาพแบบเกินล้นอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครุศาสตร์ภาษาไทยอะค่ะ เป็นหลักสูตรที่เพิ่งเปิดใหม่ก็จริงใช่ไหมคะ รุ่นของดิฉันเนี่ยถ้าได้ศึกษาก็จะเป็นรุ่นที่สอง แต่ดิฉันไม่ได้มีความรู้สึกเลยค่ะว่าเอ้ยมันใหม่แล้วมันจะแบบดีจริงหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วว่าก่อนหน้านี้ค่ะที่มีเป็นคณะศิลปศาสตร์ใช่ไหมคะเอ่อดิฉันเนี่ยเคยไปแข่งตั้งแต่สมัยแบบช่วงม.ต้นไปจนถึงเอ่อย้อนกลับไปในอดีตจนตอนประมาณประถมอะค่ะ เคยมาแข่งกลอนอยู่ที่นี่นะคะ เป็นกลอนชิงถ้วยพระราชทานใช่ไหมคะ ดิฉันรู้สึกว่าพี่ๆนิสิตของเขาอะค่ะ ที่เป็นถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นจะเป็นไทยศึกษาบูรณาการนะคะ ที่แบบมาลงแข่งขันน่ะ โหพี่ๆเขามีศักยภาพมากๆ มหาวิทยาลัยแบบให้ความสำคัญกับทุกหลักสูตรจริงๆ ทำให้รู้สึกว่าเชื่อมั่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยว่าเออถ้ามีโอกาสก็อยากจะศึกษาที่นี่จนมาถึงแบบมีครุศาสตร์ภาษาไทย ซึ่งหนูอยากเป็นครูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยที่นี่คือตอบโจทย์ทันที่สุด ฉันประทับใจมาตลอด แล้วก็ที่นี่คือที่ของหนูนั่นเองค่ะ